ไพ่ใบต่อไปก็คือราชินีพระจันทร์ราชินีพระจันทร์ก็คือคอนเซปต์ของเขาก็คือความตระหนักรู้ ความตระหนักรู้ก็คือมีอิทธิพลของดวงจันทร์อยู่เห็นไหมครับ ด้านซ้ายเนาะแล้วก็เป็นไพ่ใบ หมายเลข 2 เป็นไพ่ที่เป็นธาตุน้ำดังนั้นเมื่อเกิดธาตุน้ำครับธาตุน้ำก็คือเป็นเรื่องของอารมณ์ความรู้สึก ดังนั้นคอนเซปต์ของไพ่ The High Priestess ก็คือผู้มีลางสังหรณ์มีความหยั่งรู้แม่นยำครับมีเสน่ห์เป็นที่ลึกลับ ก็จะมีความลึกลับอยู่ในตัวเอง แต่ว่าเมื่อมีความลึกลับก็จะมีอารมณ์ที่แสดงออกมา แล้วก็อารมณ์ที่เก็บซ่อนอยู่ ดังนั้นอาจจะเป็นคน 2 บุคลิกก็ได้ เราส่วนมากเราก็จะเจอคนประเภทที่เป็น High Priestess เนี่ยเราก็จะเห็นว่าเขาจะไม่ค่อยแสดงความรู้สึก หรือว่าความรู้สึกที่เขาแสดงออกมาเนี่ยอาจจะไม่ตรงกับความเป็นจริงก็ได้ครับ เป็นคนที่มีบุคลิกซับซ้อนยากจะเข้าใจ ถ้าเรียกว่าไพ่ของ art ตัวแม่ก็คือใบนี้เลยครับ ก็คือคนที่มีอารมณ์บรรเจิดอารมณ์ศิลปิน หรืออีกนัยหนึ่งก็คือเป็นเรื่องของบางสิ่งบางอย่างที่ไม่สามารถเปิดเผยได้ ถ้ามองในแง่ของความสัมพันธ์ในแง่ของอะไรเนี่ยไพ่ The High Priestess ค่อนข้างที่จะเป็นไพ่ใบหนึ่งที่อาจจะทำนายในเรื่องของการมีลักซ้อนซ่อนเงื่อน หรือว่าการเก็บซ่อนบางสิ่งบางอย่างที่เปิดเผยไม่ได้นะคราวนี้เรามาดูสถานการณ์ทั่วไปของไพ่ High Priestess ก็คือเป็นช่วงที่อยู่กับตัวเองนะเก็บตัวอยู่กับจินตนาการของตัวเอง แต่ว่าเป็นคนที่มีลางสังหรณ์แม่นนะหรือว่าบางคนสามารถสื่อสารได้กับสิ่งลี้ลับ หรือว่าสิ่งที่มองไม่เห็น อันนี้ก็คือความลึกลับของราชินีพระจันทร์คราวนี้เรามาดูในเรื่องของการงานครับ การทำงานเงียบๆคนเดียวเบื่อกับงานนะก็จะเป็นลักษณะของราชินีพระจันทร์ หรือว่าเป็นคนที่ มีเรื่องอื้อฉาวกำลังเกิดเรื่องอื้อฉาวในที่ทำงานอย่างนี้ก็ได้ ในเรื่องของการเงินครับมีเรื่องลับๆที่ไม่อาจเปิดเผย ในเรื่องของความรักครับก็จะอยู่เป็นโสดหรือว่าอยู่คนเดียว แต่ว่าถ้ามีคู่อาจจะเป็นคู่ที่ ไม่สามารถเปิดเผยได้ หรือว่า จะบอกว่าเป็นไพ่มือที่ 3 หรือว่าไพ่ครบซ้อนอย่างนี้ก็ได้ครับ ในส่วนของราชินีพระจันทร์คราวนี้เรามาดูในเรื่องสุขภาพครับสุขภาพก็คือแข็งแรง แต่ว่าส่วนมากก็จะมีปัญหาทางใจมากกว่านะสุขภาพทางร่างกายไม่ค่อยมีปัญหาอะไร ส่วนอาชีพครับก็คือศิลปินนักแสดงอาชีพที่ใช้จินตนาการสูง นักประพันธ์ครีเอทีฟงานโฆษณาเนี่ยอย่างที่ผมเคยบอกก็คือนั่นแหละก็คือ art ตัวแม่คำว่า art ตัวแม่ก็คือคนที่ทำงานศิลปะได้ทุกชนิดครับ อันนี้ก็เป็นคอนเซปต์คร่าวๆของไพ่ The High Priestess หรือว่าราชินีพระจันทร์นะฮะ